เฮ้ย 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 นี่มันปอเทืองนี่หว่า
เคยฟังนี่มันเพลงดังในยุคก่อน
อันนั้นมันปลาเทือง ผมหมายถึงปอเทือง นี่ไงเมล็ดปอเทือง หนึ่งในเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดชั้นดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปอเทืองมันคืออะไรอ่ะ
ปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่ว ปลูกง่าย ทนต่อความแห้งแล้ง เมื่ออายุประมาณ 45 วันก็เริ่มออกดอกสีเหลือง นอกจากสวยแล้ว ปอเทืองยังมีประโยชน์มากมาย นิยมปลูกเป็นพืชหมุนเวียน เพื่อไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด ก่อนการทำนาหรือปลูกพืชไร่ เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ เพิ่มปุ๋ยไนโตรเจน เพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืช และส่งเสริมให้พืชหลักมีผลผลิตที่สูงขึ้น
แล้วถ้าเราปลูกปอเทืองเองได้ไหม
สบายมาก ปอเทืองเนี่ยปัจจุบันนิยมปลูกเป็นพืชหลังนา หรือหลังจากการปลูกข้าวโพด มีการผลิตเมล็ดพันธุ์กันมากในภาคเหนือและภาคอีสานในบ้านเรา
โอ้โหสวยอ่ะ
ปอเทืองเนี่ยปลูกได้ 2 วิธี 1. ปลูกแบบไม่ต้องไถเตรียมดิน หากดินมีความชื้นที่ดีอยู่แล้ว 2. หากช่วงที่ปลูกเป็นช่วงที่แล้งขาดน้ำจำเป็นต้องไถเตรียมดิน เพิ่มความพร้อมในการปลูก และเมื่อปอเทืองมีอายุประมาณ 120-150 วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวเอาเมล็ดได้ หลังจากผ่านการตากฝัดเอาสิ่งเจือปนออก และบรรจุกระสอบ ปอเทืองจะมีผลผลิตถึง 80-120 กิโลกรัมต่อไร่ ใครที่สนใจสามารถมาขอรับความรู้และเมล็ดปอเทืองจากกรมพัฒนาที่ดิน เอาไปปลูกเอาไปขยายเมล็ดพันธุ์ได้เลย
เลิศขนาดนี้ไม่ปลูกไม่ได้แล้วปอเทือง